เป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงมากนะครับ และนี่คือภาคแรกของแคมเปญนี้เลยของเนสกาแฟนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสปงสเปคกับมินิคอนเสิร์ตนนทนนท์ on Tour ชื่อยาวยิ่งกับ Facebook ของเพื่อนใน Facebook ของผมที่เป็นรุ่นพ่อๆเราอีกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างยังไหวกันอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้นี้ได้ข่าวพี่ป๊อตนี่ง่วนกับพวกคุณอย่างมากเลย หลายๆเพลงนี่เรียกได้ว่าเจาะกันเลย แล้วก็ทำให้หลายๆเพลงพวกคุณได้นึกเลยว่า โอ้ฉันไม่เด็กแล้วนี่นา หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เพลงทุกเพลงนี้มีความหมายมาก ซึ่งเมื่อกี้เป็นไงสนุกกันไหมฮะ พี่ป๊อตน่ารักมาก เมื่อกี้พี่ป๊อตมาทักทายครับข้างหลังเวทีครับ แล้วก็ตัวผมรู้สึกว่านี่เป็นการเปิดภาคแรกที่ดีมากๆ แน่นอนส่งเสียงกับเนสกาแฟหนึ่งทีโคตรเท่อะโคตรเท่ เปิดฮอลล์แล้วก็รับจำนวนเท่านี้ ตอนแรกกะว่าให้ทุกคนได้ยืนสบายๆ สุดท้ายเป็นไง บีบกันเข้ามาข้างหน้ามาอัดกันอยู่ตรงนี้ แต่ยังไหวนะ วันนี้เนี่ยเราจะค่อยๆไปมาก แล้วก็ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่าเนสกาแฟมีอะไรหลายอย่างมากที่เนสกาแฟอยากจะลองทำ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ก็คือครั้งแรกที่เนสกาแฟทำ ก็เราหวังว่าเราจะไม่เป็นอุทาหรณ์แล้วกันในส่วนของโปรเจกต์นี้ และนี่คือคนดูคุณภาพกลุ่มแรกในโปรเจกต์นี้นะครับ ดีใจนะครับที่ได้เจอ นี่คือสภาพของคนที่หิ้วของพลุงพลังนะครับออกมานะครับ เนสกาแฟ สามสิบ กระป๋องนะครับ ใช่ไหมหิ้วกันมาโอ้ยังกับต้องแจ้งกรมแรงงานอะว่า หางานหรือเปล่าคะ ถือสลิปรักษาสลิปยิ่งชีพ ต้องมาส่งเขาอีกว่า ซื้อจริงๆนะคะ ในชีวิตนี้คุณก็ไม่เคยกิน สามสิบ กระป๋องรวดเดียวนึกภาพไหมลองได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่ายายชอบเลยตาโอ้
แข็งเลย
เออ โอเค คนคนดูที่นี่ประมาณนี้แสดงว่าชอบมุกใต้หว่างขาประมาณนี้
ครับ
ไวมากตรงนู้นตะโกนแข็งเลย แข็งเลย
เออ
ไม่มีฟิลเตอร์อะไรทั้งนั้น และแน่นอนผมเชื่อว่าในนี้น่าจะมีหลายๆคนที่เล่นกิจกรรม เราไปเห็นกิจกรรมแล้วเราก็จะเห็นตัวโฆษณา ซึ่งโฆษณาอันที่เราถ่าย
ครับ
ล่าสุดนี้ก็คือคุณจะเห็นผมนั่งรถแดงกับพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ไปบนดอย พร้อมกับร้องเพลงเพลงหนึ่งอ่าไม่ต้องห่วง พี่ป๊อนอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้ แต่ว่าเราร้องเพลงก่อนกัน ผมว่าไหนๆภาคแรกเรามีหลายอย่างที่เราจะทดลองมาก เพราะนั้นผมเชื่ออย่างยิ่งว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างทดลองที่ดี ผลลัพธ์เราไม่รู้ ผลลัพธ์อยู่ที่คุณและผม ว่าจะเป็นยังไง เพราะผมก็ไม่เคยเล่นเพลงนี้เหมือนกัน ตั้งแต่เป็นนนทนนท์มานี่คือ ไม่เคยเล่นเพลงนี้เลย แล้วก็ผมว่าด้วยความผมเล่นครั้งแรกแล้วผมไม่มั่นใจ ผมว่าผมถ้าพี่ป๊อตยังไม่กลับบ้านชวนพี่ป๊อตขึ้นมาหนึ่งทีได้ไหมฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ standby พี่ป๊อตเลยนะครับ โอ้พี่ป๊อตน่ารักมากยัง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 เดี๋ยวพี่ป๊อตมาตอนพร้อมเลยฮะ นี่คือเพลงที่ผมรอจะร้องกับพวกคุณนะครับ เอาเลยไหม Let's go.